สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรามาแกะซิว่านี่เป็นอะไร นะคะ ไม่มีเอ่อคัตเตอร์ ว้าว โอ้ว้าวว้าวเพื่อนๆดู แถมแถมแถมอะไรเนี่ยแถมอะไรมา นี่คืออะไร ยางมัดผมหรือเปล่า เพื่อนๆอันนี้คือสดๆจริงๆนะไม่รู้เลยคืออะไร ช่วยครูปุรีดูทีว่ามันคือยางมัดผมไหม ยางถ้ายางมัดผมก็ต้องก็ต้องยืด แต่ตัวหลักคือตัวนี้แหละตัวที่เราชอบมากนะคะ คือตัวนี้ ยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่กล่องสวยนะแพ็กเกจสวยนะคะ นะคะใน creator ที่ดังที่สุดในประเทศไทยเลย เปิดฝาออกมาเลยอ๋ออันนี้คืออ๋อเรารู้แล้ว อันนี้เอาไว้ใส่ตรงนี้เท่ๆครูปุรีบ้านนอกเปิด เอาไว้ใส่เท่ๆใส่แล้วเป็นคนเท่ขึ้นมาเลย แล้วอันนี้ล่ะคืออะไรสีโปรดของครูปุรีคือเขียวมิ้นท์อะไรก็ตามที่มันเป็นเขียวเหนียวซับรับซับ ต้องไปหาชุดสีเขียว มาใส่จะได้แมทช์กันนะคะ ว้าวว้าว เท่จังเลย